สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Ping Pong King กันนะครับผม อ่าเราเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าโอเคไป เป็นเกมตี Pingpong ครับ อันนี้ จะฝึกก่อนนะครับอ่าถ้าเขาตีมาทางซ้ายให้กดปุ่มซ้ายนะครับ ที่คำว่า hit L ถ้าเขา ตีมาทางขวา ให้ จิ้มที่ปุ่มขวาที่คำว่า hit R นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม โอเค ตอนนี้เขาให้ ตีสามครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็แค่กดให้ตรงตามที่เขาตีมาช่องซ้ายแล้วกดซ้าย ช่องขวาก็กดขวานะครับ อ่า อันนี้มาเจอ อ่า โอเค เขาบอกว่าต้อง ชนะ ห้าสิบ คนของเขาได้ เริ่มกันเลยดีกว่า พร้อมยัง พร้อมแล้ว I'm ready อ่า คนแรกครับ ห้าสิบ อันดับที่ ห้าสิบ คนที่ ห้าสิบ ครับ เพื่อนสนิท เพื่อนที่ดีที่สุดครับ ซ้าย ซ้าย ขวา อ้าว นี่ครับ ถ้ากดไม่ทันนะครับ กดช้าไปก็จะเสียคะแนนเป็นหนึ่งนะครับ ซ้าย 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 ซ้ายนะครับ ไม่ทันครับ แพ้ไป สองศูนย์ แล้วนะครับ อ่า เรามาดูไหม อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า เรียบร้อย เราแก้ขึ้นมาหนึ่งแต้มครับ อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า คนแรกยังง่ายอยู่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เป็นไง ชนะไปด้วย สามต่อสอง ครับ สกอร์ สามต่อสอง คนที่ สี่สิบเก้า ครับ คุณครูสอนคณิตศาสตร์ มาดูกันก่อนว่าครูสอนคณิตศาสตร์จะเก่งขนาดไหน มา ซ้าย ซ้าย เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ อ่า คนต่อไป ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย อ่า สองศูนย์ นะครับ ครูคณิตศาสตร์นะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย อ่า สู้กันมันจริงๆนะครับ ชนะไปแล้วครับ ครูคณิตศาสตร์ ต่อไป Baby Sister นะครับ มา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เรียบร้อย เอ้า ลืมกดครับ <laughs> โอ้จะหันไปดูเวลานะครับ เอาใหม่ มา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ขวา เรียบร้อยครับ สองหนึ่ง นำไปแล้วครับ สองหนึ่ง Baby Sister ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย โอ้โห ดูเดือดจริงๆครับ โอ้โห ชนะไปด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ครับ ดีใจใหญ่เลยครับอ่าคนที่สี่แปด ต่อไป Village Base นะครับ เก่งที่สุดในหมู่บ้านนะครับคนนี้ ซ้าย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  ซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวซ้ายอย่างเดียวเรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ ซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายอื้อหือมี ตีโดนขอบเลยครับ ซ้ายซ้าย ขวาซ้ายขวา ซ้ายซ้ายซ้ายขวา เรียบร้อยครับสามศูนย์ คนต่อไปครับลำดับที่สี่สิบหกนะครับ Professional มืออาชีพนะครับ มา เจอกับมืออาชีพ นี่เนี่ยนี่นะเรียบร้อยครับมืออาชีพเหรอ ซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายเรียบร้อยครับหนึ่งสองศูนย์ อ่า ซ้ายขวา ซ้าย เอากดผิดครับกดผิดครับ เสียแต้มเลยครับ โอเค ไปต่อ ซ้าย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 ขวา ซ้ายขวา นี่เนี่ยตีโค้งด้วยครับ นี่เนี่ยโอ้โหดูเดือด เรียบร้อยครับสามหนึ่ง ดูเดือดจริง ต่อไปนะครับ City Base โอ้โหดีที่สุดใน ประเทศแล้วครับไปในเมืองแล้วครับ ถ้าอยู่กรุงเทพก็เจ๋งสุดในกรุงเทพครับ นี่เหรอเจ๋งสุดในกรุงเทพ นี่แน่เรียบร้อยครับหนึ่งศูนย์ มา ซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้ายเรียบร้อย มา ซ้ายซ้าย ขวาซ้าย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 ขวาซ้ายซ้าย เรียบร้อยอ่าสามศูนย์ อ่ายังไม่พอครับเริ่มเป็นห้าศูนย์นะครับ โอ้โหสี่ศูนย์ครับ กดผิดครับกดผิดกดผิด เอาใหม่ครับ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงอ่าห้าหนึ่งครับเรียบร้อย อ่า คนต่อไปครับ เพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านนี่เอง เราไม่รู้ว่าเขาเก่ง Pingpong เลย มาเจอหน่อย มา ซ้าย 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 ขวา นี่ที่โค้ง ซ้าย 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 เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ มา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย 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 เรียบร้อย สามศูนย์ เล่นห้า ให้เล่นห้าเกมแล้วครับ ซ้าย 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 ขวา ขอกดผิดครับ โอสามหนึ่ง ไป ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา โอ้โห ตีกันมันมากครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย เรียบร้อยครับ ห้าหนึ่ง อ่า โอเค โอเค ดีใจ ต่อไปครับ Father Boss ครับ <laughs> โอ้โห พ่อ หัวหน้าของพ่อครับ โอ้โห หัวหน้าของพ่อครับ โหดมาก ปุ๊บ เจอหัวหน้าของพ่อ ซ้าย ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย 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 เรียบร้อย หนึ่งเท่าครับ ปุ๊บ ซ้าย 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 ขวา โอ้โห ตีไม่ทันครับ มา ซ้าย ขวา ซ้าย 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 ขวา ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย แหม ถึงเป็นหัวหน้าพ่อก็ไม่เว้นนะครับ ตีมาแล้วสองเท่า ซ้าย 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 ขวา ซ้าย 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 ขวา เรียบร้อยครับ สามสอง น่ะ ต่อไป ซ้าย ซ้าย ขวา ซ้าย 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 เรียบร้อยครับ สี่สอง มา ซ้าย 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 ขวา โอ้โห ไม่ทันครับ โดนตามมาเป็นสี่สามนะครับ มาซ้าย ซ้าย ซ้าย ขวา โอ้โห โดนตีเสมอได้สี่ สี่เท่าแล้วครับ โอ้โห โอ้โห แพ้จนได้ โอเค อ่า ก็ มีประมาณนี้ครับ Ping Pong King ครับ ไปโหลดกันได้นะ Android หรือ iOS ก็ได้นะครับ ไปโหลดกันที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ เจอใหม่ episode หน้านะครับ เราจะมาสู้กับ Father Boss หรือหัวหน้าของพ่อกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ